ดินเค็มคือหยัง ดินเค็ม ดินเกลือ หรือดินเอียด หมายถึง ดินที่มีเกลือสะสมอยู่ในดินปริมาณหลาย ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและผลผลิตของพืช จากหลักฐานทางธรณีวิทยาพบว่า เมื่อประมาณ สองถึงสามพัน ปีก่อน ในอดีต แผ่นดินอีสานได้จมอยู่ใต้ท้องมหาสมุทร ต่อมาเกิดการชนกันของเปลือกโลก เฮ็ดให้เปลือกโลกเกิดการเคลื่อนตัว จึงเป็นสาเหตุเฮ็ดให้พื้นที่ในภาคอีสานยกตัวสูงขึ้น เฮ็ดให้น้ำทะเลลุกเข้าไปในพื้นที่กลายเป็นทะเลสาบน้ำเค็มขนาดใหญ่ เมื่อน้ำทะเลเริ่มแห้ง ตะกอนเกลือและแร่ธาตุต่างๆ จึงตกผลึกอยู่ใต้ก้นทะเล แล้วเปลี่ยนสภาพเป็นเกลือหินเกิดขึ้น ต่อมาได้เกิดการยกตัวของเทือกเขาภูพาน เฮ็ดให้เกิดการแบ่งตัวของพื้นดิน กลายเป็นแอ่งเกลือขนาดใหญ่สองแอ่ง ที่คั่นด้วยเทือกเขาภูพาน คือ แอ่งอุดรสกลนคร และก็แอ่งโคราชอุบล ภายในแอ่งรองรับด้วยชั้นเกลือหิน ซึ่งมีปริมาณหลายกว่า สิบเก้า ล้านล้านตัน กระจายตัวอยู่ใต้พื้นดินทั่วภาคอีสาน ชั้นเกลือหินใต้ผิวดินเมื่อถูกกดทับ จะเฮ็ดให้เกิดการคดโค้งคล้ายโดมเกลือ เกิดขึ้นทั่วบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ปัจจุบันเกลือที่ฝังอยู่ใต้ชั้นดินและบนผิวดิน เกิดการแพร่กระจายมากกว่า สิบเอ็ดจุดห้า ล้านไร่ ครอบคลุมพื้นที่ สิบหก จังหวัดของภาคอีสาน ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ อุดรธานี สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ และหนองคาย นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายได้อีกหลายกว่า สิบเก้าจุดสี่ ล้านไร่ ดินเค็มแพร่กระจายได้จั่งใด ปัญหาพื้นที่ดินเค็มในภาคอีสาน มีสาเหตุของการแพร่กระจายสองสาเหตุนำกันคือ หนึ่ง สาเหตุของการแพร่กระจายดินเค็มทางธรรมชาติ มาจากหินและแร่ที่มีเกลือผสมอยู่ เกิดการสลายโตหรือผุพัง โดยเกลือต่างๆ จะถูกย่อยสลายออกมา เกลือเหล่านี้อาจจะสะสมอยู่กับที่หรือเคลื่อนโตไปกับน้ำ กรณีที่เกิดการเคลื่อนโตไปกับน้ำ เป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้เกิดการแพร่กระจายดินเค็มได้หลายกว่าเกลือที่อยู่กับที่ ดังนั้นบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำในพื้นที่ดินเค็ม จะพบได้ว่าน้ำมีความเค็ม เนื่องจากมีการสะสมของเกลืออยู่ในแหล่งน้ำเหล่านั้น สอง สาเหตุของการแพร่กระจายดินเค็มที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการดำรงวิถีชีวิต โดยเฉพาะการทำนาเกลือ ทั้งวิธีการสูบน้ำเค็มขึ้นมาตาก หรือวิธีการขูดคาบเกลือจากผิวดินมาต้ม ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายดินเค็ม เนื่องจากน้ำเกลือที่ใช้สำหรับต้มหรือตาก เกิดการรั่วซึมออกมาจากกระบวนการผลิต ดังนั้นจึงส่งผลเฮ็ดให้พื้นที่ใกล้เคียงและพื้นที่ผลิตเกลือ เกิดการสะสมความเค็มในดินหลายขึ้น การสร้างอ่างเก็บน้ำในเขตอำเภอราศีไสย จังหวัดศรีสะเกษ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่มีสาเหตุมาจากการสร้างอ่างเก็บน้ำบนพื้นที่ที่มีเกลือหินอยู่ใต้ชั้นดินปริมาณหลาย และมีน้ำเค็มใกล้ผิวดิน ส่งผลเฮ็ดให้น้ำเค็มใกล้ผิวดินเพิ่มหลายขึ้น ชั้นเกลือใต้ผิวดินเกิดการละลายและยกโตสูงขึ้น ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุเฮ็ดให้พื้นที่โดยรอบและบริเวณใกล้เคียงอ่างเก็บน้ำเกิดคราบเกลือแพร่กระจายอย่างหลาย การตัดไม้ทำลายป่าก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้เกิดการแพร่กระจายของดินเค็ม เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าส่งผลเฮ็ดให้ระบบการใช้น้ำในพื้นที่เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะระบบการใช้น้ำของต้นไม้มีปริมาณลดลง เพราะบ่มีต้นไม้คอยดูดซับน้ำไปใช้ จึงส่งผลให้น้ำไหลลงไปสู่ระบบส่งน้ำใต้ดินหลายขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาการแพร่กระจายดินเค็มเพิ่มหลายขึ้น ดินเค็มมีลักษณะจั่งใด ลักษณะพื้นที่ดินเค็มที่สังเกตได้ก็สิเห็นคราบเกลือขึ้นอยู่บนผิวดิน พื้นดินว่างเปล่า ทำการเกษตรบ่ได้ มีวัชพืชทนเค็มที่มีหนามเกิดขึ้น ก็อย่างเช่นพวกหนามแดง หนามปี และหนามพุงดอ พื้นที่ดินเค็มในภาคอีสานมีระดับความเค็มบ่สม่ำเสมอกัน ในพื้นที่เดียวกันความเค็มอาจจะแตกต่างกัน ขึ้นกับชั้นความลึกของดินและฤดูกาล เช่น ฤดูฝน เกลือจะถูกชะล้างไปสะสมที่ชั้นล่างของดิน เฮ็ดให้ความเค็มของดินลดลง ในฤดูแล้ง เกลือจะระเหยขึ้นมาอยู่กับน้ำ สะสมอยู่บนผิวดิน เฮ็ดให้ดินมีความเค็ม เนื่องจากพื้นดินส่วนใหญ่เป็นดินทราย จึงเฮ็ดให้การขึ้นลงของเกลือตามชั้นของดินเกิดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ปัญหาดินเค็มส่งผลกระทบต่อพืชจั่งใด เกลือที่มีปริมาณหลายในดินส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการเจริญเติบโตของพืช ทั้งที่ขึ้นอยู่แต่เก่าและที่ปลูกขึ้นใหม่ เนื่องจากความเค็มทำให้ระบบการลำเลียงธาตุอาหารของพืชลดน้อยลง ส่งผลให้ลักษณะของพืชเกิดความผิดปกติ และความเค็มของดินยังส่งผลให้พืชที่มีความต้องการน้ำหลายกว่าปกติในการสร้างอาหาร และการเจริญเติบโต พืชที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาความเค็ม มีลักษณะสามารถสังเกตได้ คือ ใบมีสีเข้มขึ้น ใบหนา ใบมัน ขอบใบแห้ง และปลายใบไหม้ โดยเฉพาะข้าวที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาดินเค็ม จะมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ระยะงอก ความเค็มจะทำให้การงอกของเมล็ดข้าวลดลง สอง ระยะต้นกล้าอ่อน จะมีปลายใบซีดขาว ม้วนงอ และมีอัตราการตายสูง สาม ระยะก่อนแตกกอ ข้าวจะบ่แตกกอ หรือแตกกอน้อยหลาย สี่ ระยะออกดอก ความเค็มเฮ็ดให้การผสมเกสรมีการติดเมล็ดลดลง จึงเป็นสาเหตุเฮ็ดให้เมล็ดลีบจำนวนหลาย ส่งผลต่อผลผลิตมีปริมาณลดลง จากการประเมินผลกระทบปัญหาดินเค็มต่อการเกษตร และเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พบว่าปัญหาดินเค็มได้สร้างความเสียหายต่อเกษตรกร และผลผลิตทางการเกษตรของประเทศ สูญเสียรายได้เฉลี่ยปีละ สองพันห้าร้อยสิบแปด ล้านบาท จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งดำเนินการเผยแพร่ความรู้การแก้ไขสภาพดินเค็มให้เกิดประโยชน์ต่อเกษตรกร ดินเค็มแก้ไขได้จั่งใด การแก้ไขพื้นที่ดินเค็มเฮ็ดได้ทั้งการปรับสภาพพื้นที่ การปลูกต้นไม้ลดความเค็ม และการใช้วิธีผสมผสาน โดยการปรับสภาพพื้นที่ ร่วมกับการปลูกต้นไม้ที่ทนความเค็ม ซึ่งมีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ปรับปรุงโครงสร้างของดิน โดยการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับพื้นดิน เช่น ฟางข้าว แกบ ต้นธูปฤาษี ร่วมกับปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือใช้น้ำหมักชีวภาพ อินทรีย์วัตถุเหล่านี้มีส่วนสำคัญในการดูดซับความเค็มของเกลือ เฮ็ดให้เกลือบ่ละลายหรือว่าแผ่ลงสู่ดิน ดังนั้น เมื่ออินทรีย์วัตถุเริ่มย่อยสลาย จะเฮ็ดให้ระดับความเค็มของดินลดลงไปนำ การปลูกพืชคลุมดิน สามารถช่วยป้องกันการระเหยของน้ำจากผิวดิน และการใช้น้ำใต้ดินได้ดีหลาย เนื่องจากพืชคลุมดิน สามารถเฮ็ดให้ระดับความเค็มของดินลดลงได้ พืชคลุมดินที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีบนพื้นที่ดินเค็ม ก็คือ พืชตระกูลถั่ว ได้แก่ สโหนแอฟริกัน สโหนคางคก ถั่วพุ่ม ถั่วผ้า พืชตระกูลฝ้าย ได้แก่ ฝ้าย กระเจี๊ยบ และพืชตระกูลหญ้า ได้แก่ หญ้าดิกซี่ หญ้าลูซี่ และหญ้ากินรีสีม่วง สโหนแอฟริกันสามารถนำมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสดที่ให้ประโยชน์สูงหลาย เนื่องจากมีปมสะสมไนโตรเจนทั้งที่รากและลำต้น จึงเฮ็ดให้มีธาตุอาหารหลายกว่าสโหนชนิดอื่นๆ นอกจากนี้สโหนแอฟริกันยังสามารถทนแล้ง น้ำขัง และที่สำคัญก็คือ ทนเค็ม ช่วยลดความเค็มของดินได้ดี วิธีการใช้ประโยชน์ ให้หว่านเมล็ดก่อนการเพาะปลูก หนึ่งถึงสอง เดือน เมื่อฮอดระยะออกดอก ให้เฮ็ดการตัดฟันแล้วไถกลบ เพื่อให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้กับดิน โดยเฉพาะใน